สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูมาลีการ์เด้นนะคะ วันนี้นะคะ มารีวิวกระถาง Airport ค่ะ กระถาง Airport ใช้มายังไม่ถึงเดือนนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า เขาบอกว่า Airport มันจะเร่งรากเนาะ น่าจะจริงค่ะ เพราะว่ามันเริ่มแตกยอดแล้วนะ ลดปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่านะคะเพื่อนๆ ที่แรกก็คิดอยู่ว่า เอ่อ วัส- วัสดุปลูกนะคะ มันจะทะลักออกมาหรือเปล่า ไม่มีปัญหานะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะ รู้สึกว่ารากเดินดีนะคะ แล้วก็ทุเรียน เอ่อ พูดผิดอีกแล้ว ทุเรียนอีกแล้ว ช่วงนี้เข้าสวนทุเรียนบ่อยค่ะ กุหลาบก็สดชื่นดีค่ะ ผ่านนะคะ กระถาง Airport ใช้ดีค่ะ เราซื้อโปรเนาะ ห้าใบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่แหละค่ะ แล้วก็จะมีส่วนลดอีก เหลืออยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท กับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ซื้อกุหลาบมาใหม่ แล้วอยากให้ดอกสะพรั่งต้อนรับปีใหม่นะคะ ต้นนี้จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนค่ะ ถ้าอยากให้กุหลาบพุ่มใหญ่นะคะ ก็ เอ่อ ก็ใช้กระถางใหญ่ เขาก็จะใหญ่ตามกระถางค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้นละร้อยเหมือนกันนะ แต่ว่าปลูกก่อน เพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากให้กุหลาบนะคะ บานสะพรั่งช่วงปีใหม่เนาะ ไปซื้อกุหลาบมาใหม่ แนะนำนะคะ อันนี้โต๊ะไว้กินกาแฟค่ะ แฟนทำให้ แนะนำนะคะ ใช้เป็นกระถางทิพย์ค่ะ หมายถึงว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ รอให้เขาโรยซะก่อนค่ะ เขาโรยแล้วเราค่อยมาตัดดอกเนาะ แล้วค่อยเปลี่ยนกระถางค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนกระถางเนี่ย เอ่อ วัสดุปลูกนะคะ เขาจะมีแต่แกลบค่ะเพื่อนๆ ต้องเอาแกลบนี้ เอ่อ ถุงขาวนะคะ ไปคลุกกับดินใหม่ที่จะไปปลูกนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกเลยนะคะ แน่นอน เขาหน้างอคอหักแน่นอนค่ะ เพื่อนๆก็จะไม่ได้ชมดอกสวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ชื่นชมเขาให้พอใจซิก่อนนะคะ ให้เขาหมดดอกให้เขาโรยก่อนนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนกระถางค่ะ พอดีไปซื้อกุหลาบมาใหม่เนาะ แล้วก็ไปเจอน้องที่รู้จักกันนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ร้านค้าค่ะ ที่เราไปซื้อกุหลาบเนี่ย น้องเขาก็ยังเด็กอยู่ เอ่อ ลูกค้าก็ให้เปลี่ยนกระถางเลย จะไว้ไปโชว์ปีใหม่ค่ะ แน่นอนค่ะ กุหลาบคอตกนะคะ ถึงแม้จะแบบเซียนขนาดไหนค่ะ เปลี่ยนกระถางไป เอ่อ ยุ่งกับรากเขาปุ๊บนะคะ ดอกเขาก็จะคอตกทันทีค่ะ แนะนำเลยนะคะ ก็คือซื้อกุหลาบมาค่ะ ให้เขามาไว้อยู่บ้านเราสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะ ให้เขา เอ่อ คุ้นชินกับบรรยากาศอากาศที่บ้านเรานะคะ ถ้าจะปลูกตรงแดดก็ให้เขาอยู่ตรงแดดก่อนนะคะ อย่างน้อยค่ะ หนึ่งอาทิตย์ค่ะ เราให้เราชมดอกเขาให้พอใจก่อนนะคะ แล้วคราวนี้ก็ตัดดอกออกค่ะ ตัดดอกออกแล้วก็ เอ่อ ในวัสดุปลูกเขานะคะ ก็จะมีแกลบ เราก็ซื้อดินถุงหรือดินปรุงเองเนี่ยค่ะ มาคลุกกับ เอ่อ แกลบที่อยู่ในถุงเขานะคะ แล้วค่อยปลูกค่ะ ปลูกก็เข้าร่มรำไรก่อนนะคะ ให้เขาติดดีแล้วค่อยเอามา เอ่อ เจอแดดค่ะ กุหลาบถึงจะรอดนะคะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมดอกรอบเดียวตอนซื้อมาจากร้านนะคะ อยากให้เขาอยู่นานๆค่ะ ก็แนะนำนะคะ ปีใหม่นี้ใครอยากชื่นชมกุหลาบนะคะ อยากให้กุหลาบบานสะพรั่งเต็มสวนเต็ม เอ่อ หน้าบ้านเรานะคะ ก็คือใส่กระถางทิพย์ไปก่อนค่ะ ก็คือเอาซ้อนใส่กระถางแบบนี้ก่อน ให้เราชื่นชมดอกเขาอะค่ะ ให้เต็มที่ เอ่อ เมื่อดอกเขาโรยนะคะ ก็ตัด ตัดแล้วก็เราค่อยเปลี่ยนกระถางค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ